อัปเดตข่าวสมุยแต้มบุญสูงมากเจอเต้าลิซ่าที่ขนส่งสมุยสวยยิ้มแฉ่งแย้มแบรนด์ไหนเลือกลิซ่าเป็น จี บี เอ คือฉลาดที่สุดมาฟังกันค่ะ สวัสดีทีมแม่ๆชาวนี้ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นใจฟูกันหน่อยค่ะสดๆร้อนๆนะคะ เหมาะสมกับอากาศประเทศไทยของเราในตอนนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันคือน้องลิซ่าศิลปินสายเลือดไทยของเราค่ะ คือหนึ่งในนักแสดงซีรีส์ดังในอเมริกา The White Lotus Season สาม ก็จะเน้นถ่ายทำที่ไทยของเราเป็นหลักนะคะ ที่สมุยกทมและภูเก็ตค่ะ ณช่วงนี้ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่เลยนะคะ ที่สมุยก็หลังจากที่น้องลิซ่าแอบบินเงียบนะคะ น่าจะวาร์ปส่วนตัวไปที่สมุย หลังจากที่มีรูปภาพกับครูเล็กภัทราวดีค่ะ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดารารุ่นเก่าในประเทศไทยของเรานะคะ กับแคปชั่นใจฟูว่าเธอเป็นคนที่อบอุ่นมาก ซึ่งในคอมเมนต์ก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็บอกว่าน้องลิซ่านี้นะคะ ก็จะได้เติมพลังดีๆจากคุณครูแน่นอน ทางด้านคุณครูก็ได้ตอบกลับไปว่า สงสัยครูจะได้เติมพลังจากเธอมากกว่านะ แฟนๆเห็นแบบนี้แล้วก็หายห่วงนะคะ ทางได้เรียนรู้ทางด้านการแสดงคำแนะนำนะคะ จากดาราระดับบรมครูระดับตำนานของไทยค่ะ แต่ล่าสุดเห็นว่าจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักใจฟูขึ้นไปอีกนะคะ กรี๊ดลั่นทั่วสมุยนะคะ เพราะว่ามีแฟนๆที่อยู่แถวสมุยค่ะ แต้มบุญสูงเจอน้องลิซ่านะคะ ที่ขนส่งสมุยนะคะ ก็เหมือนว่าน้องลิซ่าจะไปต่อใบขับขี่นะคะ ใน ทวิตเตอร์ ค่ะ มีแฟนๆได้บอกว่ากรี๊ดเช้านี้เจอลิซ่าไปต่อใบขับขี่ที่ขนส่งสมุย แล้วเราก็ต้องถ่ายรูปต่อจากเธอ คือเรามือสั่นมากไม่ไหวสติแทบขาด วิ่งแทบไปกรี๊ดอยู่บนรถ ตอนที่ลิซ่าจะมาขึ้นรถกราบไอเราก็ตะโกนเรียกลิซ่าลิซ่าไม่กล้าถ่ายรูปหรือขอถ่ายรูป ได้แต่เดินไปข้างรถตู้แล้วก็ทำมือหัวใจเหมือนนางเห็นแล้วก็ยิ้มอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ใจฟูนะคะ ที่สมุยก็จะเจอลิซ่าไปต่อใบขับขี่นั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของเรื่องนี้มาจับตาดูกันต่อนะคะ ว่า จี บี เอ แบรนด์ไหนเอ่ย จะเปิดตัวน้องลิซ่าเป็น จี บี เอ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แฟนๆต่างก็บอกว่าการที่แบรนด์ไหนที่เลือกลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador แบรนด์นั้นคือฉลาดสุดๆ เพราะว่าด้วยอิทธิพลที่สูงลิบลิ่วของน้องลิซ่า ปัจจุบันน้องก็เป็น จี บี เอ ให้กับซีลีนและ Bulgari ในเครือ lvmh ต่างก็ทำมูลค่า อี เอ็ม วี ที่สูงเกินกว่าเป้าหมายนะคะ ที่ผู้บริหารเบอร์นาร์ด อาร์โนตั้งเป้าไว้ซะอีกค่ะ ก็ทำให้แบรนด์มียอดที่สูงนะคะ ก็จับสังเกตต่อที่ณปัจจุบันน้องก็เป็น จี บี เอ ให้กับ Bulgari และซีลีนค่ะ ก็ยังคงเลือกลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador ต่อนะคะ ก็ทั้งจับตาต่อที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ ทั้งแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะ ทั้งโลเอเวและอีกมากมาย อันนี้ก็คือที่แฟนๆจับตาและก็สงสัยกันไปนะคะ ย้ำก็คือแค่ข่าวลือค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าในอนาคตแบรนด์ไหนเอ่ยจะเปิดตัว ซึ่งณตอนนี้คือจับตากันหลายๆเรื่อง ทั้งที่ น้องลิซ่าเปิดตัวค่ายเป็นของตนเอง LLOUD รวมถึงเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะคะ The White Lotus แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งภาพยนตร์นะคะ ก็คือ The Walking Dead ไปอีกค่ะ ก็มารอดูกันต่อไปเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ